สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ติดตามช่อง YouTube ของผมอยู่นะครับ โอเคนะครับ วันนี้มาทดสอบระบบให้น้องหนึ่งคนนะครับ น้องหนึ่งคนคนนี้ก็คือ น้องเคยสั่งกล่องไซส์กลางไปแล้วนะครับ กล่องไซส์กลางนะครับ โอเค แล้วก็เป็นสายรุ่นนี้เนาะที่เสียบเข้าเลยนะครับ แล้วก็มีตัวแจ็คตัวนี้ไปให้นะครับ พอดีน้องไลน์เข้ามานะครับ บอกว่าพี่ผมอยากให้พี่จัดวิทยุให้หนึ่งเครื่องได้ไหมก็คือตัวนี้นะครับ ก็คือกล่องตัวนู้นนะครับ ก็คุยกับน้องสักพักนึงนะครับ น้องบอกว่าน้องมี Gen 2 นะครับ หรือ Gen 2 เราเนี่ยครับนะ เครื่องนี้เนาะเครื่องแบบนี้นะครับหนูหนึ่งเครื่องนะครับ น้องบอกว่าพี่ตั้งค่าให้ผมได้ไหมบอกได้ครับ เดี๋ยวผมตั้งค่าให้เนาะพอน้องเคยซื้อเครื่องนี้ผมไปนะครับ ผมก็บริการให้ฟรีน้องบอกว่าพี่เครื่องนี้มันยังไม่ลง Zello นะโอเคนะครับ ผมจัดการลง Zello พร้อม TS3 ให้น้องแล้วนะครับ แล้วก็ตั้ง User ตั้งห้องเซตระบบ คือเข้าระบบของ Gen 2 ไว้ให้ครับ เพื่อให้มันเชื่อมต่อกล่องลิงก์มีการตั้งค่าใน Gen 2 ทุกอย่างนะครับ ตั้งค่า Vox ตั้งค่าเสียงตั้งค่าระบบต่างๆของใน Gen 2 นะครับนะเอาให้เสถียรที่สุดนะครับ ตามคลิปอื่นคลิปก่อนก่อนหน้าที่ผมทำนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกล่องลิงก์นะครับ วิทยุตัวนี้นะครับ ผมก็ซื้อมาให้น้องนะครับนะน้องบอกให้จัดให้พี่ให้ผมหน่อยนะครับ เป็นย่านดำนะครับน้องไปทำกู้ภัยนะครับนะเป็นรุ่นนี้นะ Commander CB 99 นะครับ รุ่นนี้น่าจะเป็น 2 ย่านนะครับ เป็นทั้งแดงและดำนะครับ ถูกกฎหมายนะครับ มีปอทนะครับ เครื่องมีปอทนะครับ สามารถไปจดทะเบียนได้สำหรับนักวิทยุสมัครเล่นก็สามารถไปขึ้นทะเบียนได้เลยนะครับสำหรับหน่วยงานที่เป็นกู้ชีพกู้ภัยเขาน้องก็จะมีบัตรนะครับ น้องก็ไปใช้ในหน่วยงานของเขานะครับโอเค แล้วน้องก็ให้จัดเป็นแบบเซิร์ฟเวอร์แพ็คฐานข้างหลังนะครับ น้องบอกว่าน้องมีเซิร์ฟเวอร์อยู่แล้วนะครับนะสำหรับใช้กับเครื่องตัวนี้นะครับเพราะบางทีเนี่ยต้องบอกว่าถ้าเราไม่มีเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้เนี่ยเราใช้แต่แบตอย่างเดียว ถ้าเราจะเปิดลิงก์เนี่ยแบตมันจะหมดนะครับ ก็เลยบอกว่าน้องให้สลับกัน คือให้น้องใช้แบตสักเวลาสัก4ชั่วโมง เวลาแบตใกล้หมดนะครับ ให้น้องเปลี่ยนไปใช้เซิร์ฟเวอร์ตัวนู้นนะครับ แล้วเสียบเข้าที่ตัวแปลงไฟของเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วมาใช้เซิร์ฟเวอร์ปุ๊บเวลาทำแบตนี้เต็มปุ๊บน้องก็สลับใช้นะครับ มี 2 ก้อนนะครับ มี 2 ก้อนนะก็สลับใช้กันได้นะครับนะโอเคนะครับโอเค เดี๋ยวผมจะมา test ระบบให้น้องนะครับโอเค ผมกดจาก เดี๋ยวผมเปิดเสียงก่อนนะครับนะให้น้องเปิด volume ขึ้นไปนะพอดีมันช่องมันมีคือเปิด volume ขึ้นไปตรงนี้นะครับ ขึ้นไป1 2 3ประมาณสัก9นาฬิกาหรือ10นาฬิกานะครับ1 2 3นะบิดขึ้นมานิดนึงเพื่อเราให้เสียงเวลาเรากดคีย์จากวิทยุสื่อสาร มันมากระทบตัวนี้คือเวลากดส่งออกจากตัวนี้ ตัวนี้รับปุ๊บให้มันไปผ่านกล่องปุ๊บไปกระแทกบล็อกให้เร็วที่สุดนะครับ เพื่อจะได้ไม่หน่วงนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองกดจากตัวนี้ก่อนนะครับกดจากเครื่อง Gen 2 นะครับ ผมเชื่อมต่อไว้แล้วนะครับโอเคผมกดนะ ทดสอบนะครับ ทดสอบทดสอบทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 test test โอเคนะครับลืมปิดเสียงลืมเปิดเสียงนะครับ เปิดเสียงนะครับเดี๋ยวจะมาฟังจากเครื่องแดงนะครับดำไปแดงนะครับ ทดสอบทดสอบทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0
2 3 4 5 6 7 8 9 0
โอเคนะครับนะถ้าเราจะให้มันเร็วขึ้นปุ๊บเราจะตั้งค่าได้นะครับเนี่ยเร่งไปหน่อยนะครับ ฮะ ทดสอบทดสอบทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0
ทดสอบ 1 2 3 4 5 7 8 9 0
นะครับ ทดสอบทดสอบทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0
ทดสอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0
โอเคพอดีเครื่องนี้ผมแบตจะหมดด้วยนะครับไม่ได้ชาร์จไว้เลยนะครับมาอัดวิดีโอเลยนะครับโอเคผม test จากวิทยุบ้างนะครับเพื่อไปเข้าเครื่อง Gen 2 นะครับ ทดสอบทดสอบทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ทดสอบทดสอบทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0โอเคนะครับนะก็ ใช้งานได้นะครับโอเคมีคนตั้งคำถามมาพี่ ทำไม วิทยุมันหน่วงจัง ไปประมาณ 2-3 วินะครับตัวระบบของวิทยุอะครับมันสามารถจะตั้งความเร็วความไวของเสียงเข้าอะครับเสียงเข้าก็คือเสียงไมค์ของตัววิทยุเนี่ย ให้รับไวขนาดไหนก็คือค่า vox มันจะมี vox แล้วก็ on แล้วก็ off ใช่ไหมครับตาม step นะเครื่องนี้มี3 step นะมี vox on ก่อนเปิดให้ on เสร็จปุ๊บไปตั้งค่า vox ที่เป็น vox D vox D หมายถึงว่า เสียงข้อความแต่ละข้อความจะเข้าครบขนาดไหนผมจะตั้งอยู่ที่ประมาณ4แล้วก็ vox S S ก็คือเป็น sec วินาทีผมจะตั้งที่1มันมี 1S 2S 3S 4S บางคนจะตั้ง4ก็ได้นะครับให้มันไวเลยก็ได้แต่เมื่อมันไวมากไปอ่ะมันรับสัญญาณภายนอกเร็วปุ๊บมันไปกระแทก vox เร็วนะครับผมตั้งอยู่ที่ประมาณ 2S นะครับ นะส่วนตัวนี้มีคนถามเหมือนกันว่ามันตั้งเสถียรไหมก็ตั้งได้ครับตามคลิปวิดีโอเก่าๆที่ผมลงเลยนะครับแล้วผมบอกเลยว่าเนี่ยขณะผมพูดอย่างเงี้ยมันยังไม่เข้า vox เลยนะครับเนี่ยนะพูดดังขนาดนี้นะครับผมอัดวิดีโออยู่มันยังไม่เข้า vox เลยถ้าเป็นโทรศัพท์เนี่ยไปรับเปิดสีฟ้ามาไหลปุ๊บเสียงมันเข้าทันทีครับเพราะไมค์โทรศัพท์มันจะดูดดีมันจะดูดดีเวลาขนาดเหมือนเราที่เวลาเราเปิด phone คุยกับเพื่อนน่ะ มันก็จะเสียงเข้าได้เลยเพราะเรายิงไกลๆเราเพื่อนจะได้ยินเลยแต่เนี้ยมันเป็นไมค์ PLC ปุ๊บมันไม่ดูดครับไมค์ไม่ดูดเมื่อไม่ดูดเสร็จปุ๊บมันเสียงภายนอกมันก็เลยไม่เข้ารบกวนในระบบเท่าไหร่นะครับการที่เอาเครื่อง Gen 2 หรือ Gen 2 เนี่ยมาตั้งระบบลิงก์เนี่ยผมว่าในความคิดของผมตั้งแต่ผมทดลองมาว่าจะโทรศัพท์ Oppo Vivo Lava Samsung นะครับผมมาเจอคือ Gen 2 เนี่ยครับหรือ Gen 2 แล้วเนี่ยเสถียรสุดเพราะเนี่ยคุยอย่างเงี้ยปกติถ้าเป็นโทรศัพท์อ่ะมันกดคีย์แล้ว น้องคนบอกมันกดคีย์ไวจริงจริงใช่เหมือนก็เหมือนเราเปิด phone คุยไม่ว่าเราจะเปิดไลน์คุยแล้วจะโทรศัพท์คุยแล้วเปิดลำโพงปุ๊บเนี่ยเรายืนห่างขนาดไหนเพื่อนเรายังได้ยินเพราะไมค์มันดูดดีไง มันไม่ต้องเอามาต่อครับ เห็นไหมก็คือเราไกลๆก็ได้ แต่ขนาดเนี้ยคิดดูดิว่าถ้าลองคิดดูว่าเวลาท่านใช้ Gen 2 หรือ Gen 1 เนี่ยGen 2แล้วกันนะ Gen 2ปุ๊บท่านต้องเอาปากมาจ่อตรงเนี้ยถึงจะได้ยินเลยนะ เหมือนเราต้องยกคุยเหมือนวิทยุสื่อสารเนี่ยขณะคุยกันไหนยังไม่ดังเลยครับ ถ้าเราตั้งค่าวอล์กให้เสถียรนะครับ มันก็จะโอเคเลยนะครับนะน้องก็จัดให้ผมเป็นชุดวิทยุสื่อสารให้เขาหน่อยนะครับ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์ในการใช้งานเนาะนะแล้วก็ผมก็เอากล่องลิงก์น้องก็ส่งกล่องลิงก์มาให้ ส่งเครื่องมาให้ ผมก็มาเซ็ตค่าให้ฟรีนะครับ ผมบริการฟรีนะ เซ็ตค่าให้เสร็จเลยนะครับ แถมตั้งช่อง Zello โหลดเพราะเครื่องนี้เอามาเนี่ยไม่มี Zello นะ เครื่อง Gen 2 ที่เอามาเครื่องนี้ไม่มีโปรแกรม Zello ครับ ไม่มี TH3 ผมลงทั้ง Zello และ TH3 ให้น้องเลยนะครับ แล้วก็ตั้ง user ให้เสร็จนะครับ พอเอาถึงเวลาน้องกลับไปพร้อมใช้งานเลยนะครับนะ ผมก็บริการเต็มที่นะครับนะ ก็แต่ละคลิปที่ผมบอกไปก็คือ ผมมองถึงลูกค้าเนี่ยก็เป็นบุคคลสำคัญคนหนึ่งสำหรับผมนะที่ไม่ว่าจะช่วยอุดหนุนผมหรือถ้ายังไม่เป็นลูกค้า ผมก็จะแนะนำว่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับ บางทีแนะนำจนคิดอะไรแนะนำจนพี่แทบจะไปทำกันได้เลยนะแนะนำจนแทบจะไปทำกันได้เลยนะครับ บางคนก็สอบถามบางทีสิบสิบครั้งเลยนะครับ มันก็ถามมาเรื่อยนะครับ ผมก็ตอบเรื่อยๆนะครับ ผมก็ไม่ซีเรียสนะ ผมก็ตอบให้นะครับ ถ้าผมตอบได้นะครับ ผมมีเวลาผมตอบช่วงนี้อาจจะช้านิดนึงครับผมมีงานหลักของผมอยู่นะ งานก็เข้านะครับเพราะอาจจะทำช้าหน่อยอาจจะ1 ถึง 5 วันนะครับ ปกติ1-3 วันผมได้ทำแล้ว บางทีกล่องหนึ่งบางทีผมใช้เวลากว่าจะผมกลับมาถึงบ้านก็ค่ำแล้วไง ผมต้องมานั่งทำกล่องอีกก็ไม่ไหววันนี้ก็เหนื่อยอย่างเงี้ยผมก็นั่นนะครับเนี่ยอย่างน้องเข้ามา2วันละกว่าละเกือบจะ3แล้วผมยังไม่มีเวลาเพิ่งมาทำให้เขาว่าดีนะครับนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ถ้าท่านใดไม่มีวิทยุสื่อสาร ไม่มีเครื่อง Gen 2 ไม่มีเซิร์ฟเวอร์ หรือไม่มีบัวแปลงไฟไม่มีเสาให้ผมจัดเป็นชุดได้นะครับ ผมสามารถจัดเป็นชุดได้นะครับ พร้อมกล่องลิงก์นะครับ เพื่อเอาวิทยุมาให้มันเสถียรที่สุดดีที่สุด วิทยุที่ดีที่สุดแล้วก็ผมก็พร้อมจะตั้งค่าให้เสร็จเลยนะครับ ตั้งค่าทุกอย่างลงโปรแกรมให้ทุกอย่างทุกอย่าง อย่างโปรแกรม Zello ผมลงให้ฟรีนะTH3ผมลงให้ฟรีนะ ก็ถึงเวลาเขาไปเปิดใช้ผมตั้ง user ให้เสร็จ ผมลงใส่รูปเป็นโปรไฟล์ให้เสร็จเลยนะครับนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ใครสนใจนะครับ ก็ทักมาในห้องข้อความนะครับ มีข้อความมาสนใจปุ๊บผมก็จะทิ้งเบอร์ไว้นะครับ ก็สนใจก็ทักมานะครับ ไปแล้วครับนะก็ขอบคุณที่รับชมและติดตาม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ ไปแล้วครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ